ครับ กับสวัสดีครับผม พบผมเช่นเคยครับหนึ่งพาหากินครับผม วันนี้ก็นี่นะครับผม ใกล้จะถึงวันที่หนึ่งแล้วเนาะนี่ครับต้องมาเตรียมไว้ครับผมนี่ซื้อหมอมาใหม่ครับนี่ครับ ซื้อหมอใหม่ครับมาทำครับ ทำมาไว้ เตรียมลงเนาะเดี๋ยวเขาเปิดอ่างวันที่หนึ่งกันยานี่เนาะครับเนาะจะได้มี ไปไว้แล้วนะครับครับนี่ครับก็เช่นเคยครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูกันแล้วเนาะที่เวลาทำมองเนาะนี่ก็จะมาบอกกันอีก เนาะพอเห็นหลายๆคนเขาก็มาถามเนาะนี่ครับผม ปีนี้ก็จะใช่ประมาณนี้นะครับนี่ครับตามนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับแล้วแต่ยี่ห้อใครจะซื้อยี่ห้อไหนเนาะของผมใช่นี่ครับผม ครับ เชือกครับ ตะกัวครับนี่ครับผมใช้ตะกัวเบอร์สองครับ นี่ด้วยครับเนี่ย เห็นไหมเนาะเพื่อนๆนี่ครับตะกัวรูตะกัวกลมนี่ครับเบอร์สองครับ นี่ครับ มองสิบเซนครับ สิบเซนลึกสามสิบตาเนาะครับเนาะ เนื้อเนื้อมองก็ เบอร์สิบห้าเย็นเบอร์สิบห้า ก็เช่นเคยครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมครับร้อยครับผม ร้อยตาครับ นี่ครับ ก็ซื้อมาก็จะประมาณนี้เนาะครับจุกมันก็ประมาณนี้ครับนี่มันจะเป็นเนื้อมองเปล่าๆไปนี่เนาะมา แล้วก็มาแก้เชือกมันจะมีเชือกตัวนี้ครับนี่ แก้ออกครับนี่แก้ออกเลยครับ มาดูกันครับว่า นี่มองตะกัวลูกวิ่งเนาะครับเนาะ ตะกัวลูกวิ่ง กัวกลมกัววิ่ง เนาะแบบ ไม่ไม่ล็อกตะกัวนะครับไม่ล็อกไม่ล็อกลูกเนาะ ล็อกลูกวิ่งอิสระครับผม นี่เชือกครับผมเชือกผมก็จะใช้ เบอร์หนึ่งจุดห้าครับผมเนี่ยหนึ่งจุดห้ามิลเนาะ ตอนนี้แหละครับนั่งมีเวลาก็ทำว่างก็ทำครับ นั่งทำ สอดเช่นเคยครับผมนี่สิบเซนผมก็จะใช้ สิบสิบห้าคู่เนาะสิบห้าคู่ครับ นี่นับไปเลยสองสาม นี่ครับ ขอโทษขอไปทีเด้อเพื่อนๆ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สามสิบสี่ สิบห้า ตาที่สิบหกครับนี่ตาที่สิบหกนี่ครับ เราก็ร้อยตะกั่วครับนี่ครับใช้ตะกั่วนี่ทำแบบนี้ครับเนี่ย ร้อยเข้าไปครับ ปึ๊บแล้วก็กลับตะกั่วนี่เห็นไหมโน้นี่เนาะ นี่ครับผม แล้วก็ใช้เชือกเนี่ยร้อยเข้าไปนี่ครับนี่ได้แล้วครับหนึ่งลูกตะกั่วหนึ่งลูกนะครับ ร้อยอีกครับนะครับเห็นไหมเนาะเพื่อนๆเนาะนี่เด้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่ครับตาที่สิบหกก่อนเช่นเคยครับใส่ตะกั่วครับเนี่ยเนาะ นี่ครับผม ก็ทำไปนี่ไปจนสุดปากเลยครับนี่ ไปจนสุดปากครับผม อาจจะลอยให้ดูเนาะครับเนาะ หลายๆคนก็น่าจะ ถ้าเห็นคลิปก็ทำก็น่าจะทำเป็นเนาะครับเนาะ นี่ครับเราจะช้าแล้วกันครับผมนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคตาที่สิบหกก็ร้อยเหมือนเดิมครับทำไปนี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ จะสุดปากครับผม ที่ทำมองเนาะ ผมก็จะลอยไปอย่างนี้แหละครับไปเรื่อยๆครับเนี่ย นี่ครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับบอสุดท้ายแล้วครับเนี่ย นี่ครับผมมาดูใกล้ๆกันได้ครับนี่ครับนี่นี่ครับ พอสุดท้ายเราก็จะมัดปมไว้เนาะครับนี่มัดไว้นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับที่ตัวถ่วงครับนี่ครับใส่ไปเลยนี่นะครับ ใส่ไปแล้วก็มัดครับผมนี่ นี่ครับมัดเราไม่ต้องใส่ตะกั่วเนาะ นี่ครับ มัดเลย มัดไว้มัดเงินตายไปเลยครับ นี่ครับผม นี่เรียบร้อยครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับผม นี่ นะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนวิธีการจับเนาะที่นี่ครับ บอกหมดเปลือกเลยครับนี่ วางไว้กันเลย วางไว้กันเถอะครับตั้ง ใช้สูตรนี่ครับ นี่นะครับผม เชือกตัวนี้เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เชือกตัวนี้ นี่ครับ จากห่วงเนาะนี่ครับห่วงมา นี่ครับ มองนะครับมา มองนี่ครับนี่ เชือกตัวนี้มีไว้ทำไมครับนี่ครับ เชือกขาวใต้เด้อนี่ครับนี่นี่ขาวบนเนาะนี่ขาวบน อันนี้ขาวใต้ครับนี่นี่ครับที่ว่าเรามัดห่วงไว้นี่ครับนี่ เชือกตัวนี้ที่เหลือเราเสือเหลือไว้เพื่ออะไรนี่ครับ พอเวลาเราไปกลางเนาะ เวลาเราไปกลางนะครับเราจะรู้ว่ามันจะเข่งไม่เข่งมันจะเป็นอู่ไม่เป็นอู่เนาะเนี่ยตรงนี้แหละครับนี่ เราซื้อมองมานี่ครับนี่ จักที่งงไหมเลยเด้อนี่ครับเราซื้อมองมาเนาะเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับความลึกของเขาครับนี่ ของลึกของเขาสามสิบตาสิบสิบเซนสามสิบตาก็เท่ากับจักเม็ดครับ ก็เท่ากับสามเม็ดถูกไหมครับนี่ นี่ครับเชือกเนี่ยครับเนี่ย เชือกที่เราเหลือไว้นี่ครับนี่ นี่ครับสามเม็ดครับเพื่ออะไรครับนี่มาดูครับนี่มาเลยนี่จะพาไปจับจะพาสาวครับ นะครับมันต้องใช้สองคนนะครับต้องบอกกันไว้ก่อนใช้สองคนครับ นี่ครับดูไปกันไปเลยครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าถ้าคนเดียวทำได้ไหมทำคนเดียวก็ทำได้ครับมีไหมมีอะไรมาเนี่ยครับแต่มันก็จะยากหน่อยนึงเนาะ มีคนจับให้มีคนสาวให้เนาะ แต่อย่างนี้มีคนสาวให้ครับนี่ นี่ครับนี่เชือก นี่ครับเชือกเส้นแดงนี่ครับ เชือกเส้นแดงถ้าเข่า นี่ครับข่าวบนเนาะครับนี่มัดเลยครับ นี่แหละครับเทคนิคนะครับนี่ครับ สูตรนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมเนาะนี่เนาะนี่ นี่ครับ นี่ครับพอทำนี่นะครับนี่นี่นี่ มัดเลยครับผมนี่มัดตายเลยครับนี่มัด ตหมวด ขาวบนและขาวล่างเลยครับ นี่ มัดให้เนียนๆเลยครับหามลุด นี่ครับนี่ แล้ว นึกออกไหมครับที่นี่นึกออกไหมครับเวลาถ้าเกิดสายขาวบนกับสายขาวใต้มามัดรวมกัน ตีนใต้เขาจะดึงอยู่ ใช่ไหมมันก็จะเป็นกระโถงเป็นอู่เนาะเวลาปลาติดเนี่ยเวลาปลานะเพราะว่าตะกั่วเรามันวิ่งได้อยู่แล้วใช่ไหมครับวิ่ง ก็เรียกอะไรวิ่งอิสระเนาะเพราะว่ามันเป็นตะกั่วรูตะกั่วกลมเนาะ เราไม่ได้ล็อกลูกนะครับนี่แหละครับเทคนิคสำคัญเลยครับนี่ครับบอกหมดเปลือกเลยเด้อวันนี้เด้อนี่ ครับนะครับ ดึงไปเลยครับทีนี้ นี่ครับ นี่ครับก็สาวเลยครับ นี่ครับที่ต้องใช้สองคนนะครับเนาะ นี่นะครับนี่ก็สาวไปเลยครับนี่ปล่อย สาวไปคนหนึ่งครับนี่ นี่
ดึงพร้อมกันนี่เออ
ไปเลยครับ ไปเสาไปครอบกันเลยครับ
เออ
นี่ นี่ครับสาวไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับนี่ จนกว่าจะสุดปากเลยครับนี่ นี่ครับสาวอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ นึกออกไหมครับนี่ครับนี่นะครับ นี่ สาวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับจนกว่าจะหมดปากครับผม นี่ครับ นี่ทำง่ายครับผมแต่เทคนิคการทำนะครับไม่เหมือนกันครับแต่ละคนเนาะครับเนาะ นี่ ตะกั่วก็ออกไปเรื่อยๆนะครับตะกั่วเขาก็เริ่มออกทีละลูกทีละลูก ที่เรานับตาไว้เนาะ ที่นับตาไว้แล้วก็เวลาสามมันก็จะออกไปประมาณนี้ครับเนี่ยออกไปเรื่อยๆทีละลูกทีละลูก เข้าไปครับ นี่แหละครับ วันนี้ก็มาบอกกันให้ หมดเลยครับนี่บอกหมดเลยครับวิธี การทำเนาะ วิธีการตั้งแต่ร้อยตั้งแต่ร้อยมองตั้งแต่ มัดตั้งแต่ไตตะกั่วเนี่ยบอกกันหมดเลยครับนี่ นี่นะครับมีเทคนิคดีๆก็มาบอกเพื่อนๆกันครับเวลาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ เวลาทำไมหลายๆคนว่าทำไมดักทำไมติดปลาดีแท้อะไรเนี่ยนี่แหละครับเทคนิคในการที่จะทำครับ ครับ สูตรนี้แหละครับ คนเราก็อยากหาอยู่หากินก็อยากได้กันนะเนาะ ครับ นี่ก็มาบอกคลิปกันให้ดู กันเต็มๆเลยครับยาวๆเลยครับบอกสูตรบอกกันหมดเปลือกเลยอย่างนี้ ครับผม เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับนี่ครับสาวเลยครับเนี่ย นี่ครับพอเราสาวไปเสร็จแล้วเราก็ทำเสร็จ ครับสาวเลยครับไปดูเลยครับนี่ครับ นี่ครับสาวไม่ต้องกลัวพันครับไงก็ไม่พันครับรับประกันไม่พันแน่นอนไม่อยู่แน่นอนครับผม นี่แหละครับผม มองซิ่งลูกตะกั่ววิ่งนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด subscribe นะครับผมคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝาก ด้วยนะครับผมหนึ่งพากินครับผมมีคลิปต่อๆไปจะได้ลงไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับหนึ่งพากินครับรอแป๊บ